สวัสดีครับ ในบทนี้ก็จะเป็นบทที่จะสอนอีก พารามิเตอร์หนึ่งนะครับ ก็คือต่อจากตัวเดิมเลยตัวเดิมเราคือ first ต่อมาที่ผมจะสอนก็คือที่เราน่าจะได้ใช้แน่ๆ ก็คือน่าจะเป็น select count นะครับ ก็เป็นการเขาอะครับ เป็นการนับนะครับว่า record ที่เรามีอยู่ คือข้อมูลที่เรามีอยู่ในฐานข้อมูลเนี่ยมันมีกี่ชุดนะครับ ก็ตอนนี้ฐานข้อมูลเราก็มีอยู่ สอง ตัว ก็คือ พี เอช พี กับ พี เอช พี Framework หนังสือ สอง เล่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบมันต้องออกมาเป็น สอง นะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูวิธีจะคล้ายๆกับด้านบนเลยครับ ก็เป็น total ละกัน ทีนี้เราก็มาสร้างวิวกัน เพราะว่าเราสร้าง method ใหม่นะครับ select count ctp ก็ echo เลยว่า total เท่ากับ total นะครับ เพราะเราเซตไว้แล้วเนี่ยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนพารามิเตอร์ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ จะมาดูอ่าไม่ใช่ ต้องพิมพ์ method ใหม่ทั้งหมดมี สอง ตัวนะครับ มี สอง จริงๆนะครับ เพราะยังไม่เพิ่มอะไรเลยนะครับ ก็ขอจบวิธีการเรียกใช้ find count เพียงเท่านี้ครับ